สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเปิดกล้องส่องชีวิตนะครับนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนำเสนอไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม บุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือจากสังคม รายการเปิดกล้องส่องชีวิตก็ได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชม อย่างเช่นเทปนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ งานสืบชะตาหลวงคนบันเทิงล้านนาเพราะเหตุใดทำไมคนบันเทิงล้านนาถึงได้จัดงานสืบชะตาหลวงสืบชะตายิ่งใหญ่ในครั้งนี้มีใครร่วมจัดงานในครั้งนี้บ้างเราไปชมบรรยากาศและก็ไปสอบถามผู้ที่จัดงานในครั้งนี้เชิญชมกันเลยครับ
เป็นสาวน้อยๆทุ่มใจเลี้ยงต่อยสุดตัวก็มองดูแล้วว่าชัวส่งเสียทุนหัวเรื่องการศึกษา ตรากตรำทำงานทุกทุกวันก็เพื่อการดาเจ้าเรียนจบ ออกมาหวังครองขวัญตา คนดี ฝันหวานเอาไว้ถึงแม้ว่าใครเขาจะนินทาว่าเราแก่ตันหาเลี้ยงดูเธอมาอายุเท่านี้ ถึงตัวพี่ชายจะย่างเข้าไว้สี่สิบกว่าปีชาวบ้านอิจฉาแต่ดูดีถึงแก่อย่างนี้ก็ มีปัญญา รักแท้แต่เท่าทุกวันนี้เฝ้าแอคทีฟ ตื่นแต่เช้าลุกขึ้นเตะปี๊บกลัวใครมาจีบต่อหน้าต่อตา คง
ครับสวัสดีครับคุณตะหลิวบานแย้มแหม
โอ้โห ครับผม
เจอกันงานบุญทุกทีเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้เป็นงานสืบชะตาหลวง ให้เราบรรดาศิลปินล้านนาแล้วก็เป็นการถวายทอดพระป่า กุศล ที่บ้านของน้องทัดดาวทัดดาวแดนอ่าก็เป็นเสมือนลูกสาว เอ่อตอนเนี้ย ที่ไปที่มาของงานนี้ก็คือชมรมศิลปินล้านนาโดยคุณประเสริฐคาร์เนชั่น และก็ศิลปินทำหลากหลายคนมีผมนิดเทิดไทยมีนพพรนครพิงค์มีตะหลิวบานแย้มมีบ่ได้เอ่ยนามแถมนักวันนี้จะมาค้อนกันที่นี่หมดเพื่อมา ทำบุญ เพื่อ มันเป็นสิริมงคลเพราะว่าหลังๆนี้ ศิลปินบอกว่าจะเป็นนักร้องจ้างสอนนักดนตรี จะล้มหายตายจากประสบอุบัติเหตุพ่องอย่างพ่องกันนะเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตอนนี้เราก็คงจะเป็นมิติใหม่แล้วก็เป็นการรวมตัวกันต่อไปนี้เราก็จะรวมสร้างกุศลกันอย่างเงี้ยอาจจะ บ่อยหรือบ่อยครั้งแต่อย่างน้อยเนี่ยปีละเตือนี่คงจะได้มาปะกันตลอดไป
สาวสันกำแพงแก้มแดงชวนมองสาวสันป่าตองคิ้วผ่องเป็นยองใหญ่ สารพีมีลักยิ้มบาดใจ ดอยสะเก็ดเหมือนเพชรเจรไนผิวเนื้อนมไข่สาวสันทรายชวนมองสาวหางดงสวดทรงอวบอันในตาหวานหวานนั่นคือสาวจอมทองในตาเศร้าเศร้าสาวดอยเต่านวลน้องแม่วางแม่แจ่มบัวแรกแย้มอ่องตองสาวหอดขาวผ่องอมก้อยก็ใช้ไหลสาวแม่ริมมีลักยิ้มที่มาแรงสาวแม่แตงแก้มแดงผิวไข่สาวเสมิงก็งามพริ้งไม่เบาสาวเชียงดาวเจ้าก็งามเฉิดฉายใช้ประการงามสถานสวงในแม่อายสะอาด
ตอนนี้นะครับได้เวลาสี่โมงนะครับเราจะ แห่พระป่าไปที่วัดบ้านโฮ่งนะครับมีต้นพระป่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นนะครับแล้วก็จะ แห่ไปที่ที่ที่วัดนะครับตอนนี้ยอดพระป่ารวมทั้งหมดแล้วสองหมื่นป่ายนะครับสองหมื่นป่ายนี่ยังบ่รวมกับต้นต้นใหญ่นี่นะครับตอนนี้ยอดสองหมื่นป่ายแล้วก็ยอดจะมาเรื่อยๆจากคนที่ยังมาบ่ถึงงานเพื่อที่เพิ่นเอาซองไปแจกก็เดี๋ยวก็ถ้ายอดมาแล้วเราจะรวบรวม กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับตั้มแสนห้า ครับตอนนี้เขาเขาจะ ขึ้นขบวนแล้ว นะครับยอดวันนี้คงบ่ต่ำกว่าแสนห้าได้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้ รายงานมาแล้วอยู่ที่โรงเรียนแห่งประมาณปึ๊กไปเล่นนะครับมาแล้วเอาวนด้วยกันนะครับ
แอวไปลงบ้านวังสะแกงตู้ลุงแดงเป็นเจ้าอาวาส สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาบาทนิมนต์โหวัดโฮมทำบุญประจำปี รำวงนำนาโทตาน สนุกโมนงันตินตี ไอ้คำยำตินไอดี เกือบจะมีตีละคุยหมู่ สันเมืองสีเตน้องลองสุภาสุบลองมวยปันจอยเราดู ตุนพึงตาลีวังพางแม่คาป่าสางบ้านปางป่าปู สนุกโมนงันน่าดูผู้จานนันจูปันหำสู้มาโครตานแอวปล่อยลงบ้านวังสะแกง บินแห้งก็เพราะพี่น้องชาวบ้าน คุณบ้านเฮามาช่วยการช่วยงานต่างสุขสำราญงานปล่อยหลงวังสะแกง แอบปล่อยลงบ้านวังสะแกงตู้ลุงแดงปิ่นเจ้าอาวาส สร้าง